ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนของครูพาย สำหรับวันนี้จะมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ การจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการ ที แพ็ค คิว การจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการคิดขั้นสูง โครงงานเป็นฐาน พี บี แอล การเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ซี บี แอล คุณครูผู้ดูแลกิจกรรม นางสาวสุจิน เลาเลิศ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสวายวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์
อ่ะหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของรอบที่แล้วก่อนรอบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป
อสมการ
เออรอบที่แล้วเราเรียนเรื่องของอสมการเชิง
เส้นตัวแปรเดียว
เชิงเส้นตัวแปรเดียวจากที่เราได้เรียนเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับการนำไปใช้ในชีวิตจริง ใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาทบทวนก่อนยังจำในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาได้อยู่ไหม จำได้หรือไม่ได้
ได้
เออจำได้หรือไม่ได้ดังนั้นอ่าถ้าสมมติโจทย์ให้โจทย์ปัญหามา เราจะต้องบอกอะไรได้บ้าง
สิ่งที่
อ่าสิ่งที่โจทย์ถามแล้วหนึ่งอะไรอีก อ่าคำตอบอ่านเลยไปคำตอบเลยอะไรอีก
สิ่งที่โจทย์บอก
สิ่งที่โจทย์บอก
สิ่งที่โจทย์ต้องการ
จะบอกบอกหรือถาม
สิ่งที่โจทย์ถาม
อ่าสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหม
สิ่งที่โจทย์ต้องการ
การหาค่าตัวแปร ใช่ไหมคะดังนั้นเดี๋ยววันนี้ครูมีเกมชื่อเกมอะไรอยู่บนจอ
แฟลชการ์ดโจทย์ปัญหา
เออ flashcard โจทย์ปัญหาอสมการครูถามก่อนเรื่องของอสมการที่มันอยู่ในชีวิตจริงเราเราคิดว่า มีเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรา
ภาษี
ที่สามารถนำอสมการไปช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาได้หรือไปช่วยในการหาคำตอบได้การหาพื้นที่
ภาษี หาความเร็ว
การหาความเร็ว
หาการวัด
การ วัดถ้าสมมติระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตร เราจะไปถึงประมาณกี่นาทีอะไรประมาณนี้เคยได้ยินไหมสมมติเขาให้คำนวณอ่ะสมมติจากบ้านสวายไปเมืองระยะทางเท่าไหร่บ้านสวายไปเมือง เท่าไหร่รู้ไหมสวายไปเมือง
สามสิบ
ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสามกิโลถ้าเราใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยเขาเรียกอะไร
กิโล
หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อ
ต่อชั่วโมง
ชั่วโมงเราจะต้องใช้ระยะทางจากบ้านสวายไป เมือง เวลาเท่าไหร่กี่นาทีกี่ชั่วโมง
ยี่สิบนาที
การทำกิจกรรมห้องเรามีกี่คน
ยี่สิบ
ห้องเรามียี่สิบ
คน
คนพอดีเป๊ะวันนี้ มาครบไหม
ครบ
ใครขาดยกมือ
ฮะ
แสดงว่ามีสติอยู่ใครขาดยกมือ ก็คือคนที่มาครบวันนี้ยี่สิบดังนั้นเราจะผู้อยากได้ห้ากลุ่ม ต้องแบ่งกลุ่มให้ได้กี่คน
สี่คน
สี่คนอ่ะดังนั้นให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละสี่คนแล้วก็ให้นั่งอยู่ในจุดเดียวกันอ่ะก็ไล่มาก็ได้ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่แล้วก็กลุ่มห้า อ่ะทีนี้ให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมารับไป กิจกรรมพัฒนาสมรรถนะ อ่ะส่งตัวแทนมา กลุ่ม สิริทิพย์ อ่ะถัดมาเป็นเรื่องที่เราจะทำเป็นเรื่องอะไร โครงการอะไร
ส่งเสริมการท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยระไซ
เคยไปไหม
เคย
ไปบ่อยไหม
ไม่
เออเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยระไซมันทำไมมันดังไหมในหมู่บ้านเรา ไปนั่งแพเสียเงินเท่าไหร่กันเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยบาทสองพัน
เบ็ดเสร็จเวลาหมดไปแต่ละรอบหมดเยอะไหม
สองหมื่น
สองหมื่นถึงอยู่บ่
ไม่เกินสองร้อย
ไม่เกินสองร้อยเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เราจะศึกษาในสองเรื่องคือในเรื่องของอะไรบ้าง ดูสิ
ส่วนลดค่าโรงแรมพัก
กับ
ส่วนลดค่าอาหารท่องเที่ยว
ค่าอาหารท่องเที่ยว ทีนี้ส่วนลดค่าโรงแรมที่พักอ่านซิแล้วลองสรุปใจความมาว่าเขาให้รายละเอียดอะไรมาบ้าง
โครงการสนับสนุนค่าโรงแรมที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืน ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อห้องต่อคืน จำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน สิบห้า ห้องหรือ สิบห้า คืน
อ่ะโอเคเขาบอกว่าในส่วนของส่วนลดที่พักหรือว่าโรงแรมใช่ไหมเขาบอกว่าโครงการ โครงการนี่แหละ โครงการจะช่วยสนับสนุนกี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าลูกค้าต้องออกกี่เปอร์เซ็นต์
หก
หกสิบซึ่งแต่เขาให้เงื่อนไขมาว่า โดยเงินที่เขาสนับสนุนเนี่ยจะต้องไม่เกินเท่าไหร่หนึ่งพันห้าร้อยบาท ต่อห้องต่อคืนเราทำยังไงเราจะหาว่าราคาห้องหนึ่งห้องเนี่ยที่เราสามารถจองได้ต้องมีราคาเท่าไหร่เอ๊ะราคาต่อห้องต่อคืนที่นี่ยังไง ทีนี้ยังไง
เป็นสมการได้
สี่สิบส่วนหนึ่งร้อย x
ทำไมต้องเป็นสี่สิบส่วนหนึ่งร้อย
เพราะว่า โครงการสนับสนุนค่าโรงแรมที่พักสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโครงการสนับสนุนค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราก็เลยเอาเป็น สี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณ x x x ก็คือราคาโรงแรม จะต้องไม่เกินเท่าไหร่
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ก็คือโรงแรมสนับสนุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นต้องไม่เกินเท่าไหร่
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อย ก็เลยได้สมการนี้ใช่ไหม อันนี้ถัดมาแก้สมการได้
X
X น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อห้อง
แสดงว่าหนึ่งห้องเราสามารถจองได้ราคาเท่าไหร่
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
บาท
อ่า สามพันเจ็ดร้อย
ไม่เกิน
อ่า ไม่เกิน หรือว่าเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้ไหม
ได
ได้
้
ได้ ก็คือราคาห้องหนึ่งห้อง ได้ราคาไม่เกิน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ใช่หรือไม่
ใช่
ดังนั้นเราก็จะไปหาโรงแรมในจังหวัดอะไร
สุรินทร์
เออ ในจังหวัดสุรินทร์เรียน search หาโรงแรม ที่เราสามารถ ที่เราสามารถนะ ที่เราสามารถที่จะเลือกได้ แล้วดูซิว่าเลือกจากอะไร แล้วคุณจะถามว่านักเรียนสืบค้นจากไหน สืบอ่ะ อันนี้ก็เน้น Google อย่างเดียวอ่ะ มันมีแอปอื่นเยอะแยะมากมาย เราจำเป็นต้องเป็น Google ไหม
Google Map
Google Map อ่ะ โอเค อะไรนะ Shopee Shopee น่าจะได้ช็อปก่อนได้ได้เออ TikTok เออ ไปดูรีวิวใช่ไหม
Facebook
Facebook เออ Facebook อะไรอีก มีแอปอะไรอีกไหม Twitter เออ Twitter
ทวิต ไอจีไอจี อินสตาแกรม
Instagram อะไรอีก
เฟซบุ๊ก
เกินพูดไปแล้ว
ไลน์
อ่ะดังนั้น
ไลน์
ลงมือสืบค้นแล้วก็เขียนลงไปแล้วระบุด้วยว่าจำนวนห้องต้องใช้เท่าไหร่แต่ละโรงแรมจำกัดสิทธิ์แตกต่างกันออกไป อย่าลืมนะ เราเลือกกี่ห้อง เราต้องเสียค่าโรงแรมทั้งหมดเท่าไหร่ โดยลูกค้าเสียเท่าไหร่ โครงการเสียเท่าไหร่ ระบุให้ชัดเจน โอเคไหมอ่ะลงมือทำลงมือทำ
ฟอร์จู
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลือกอะไร
ฟอร์จูน
ฝั่งนี้เอาฟังเพื่อนด้วยฝั่งนี้เป็น
Fortune Mansion
Fortune Mansion คือละเท่าไหร่
ห้าร้อย
คือละห้าร้อย Fortune Mansion เออ Fortune Mansion คือละห้าร้อยหนึ่งห้องพักได้กี่คน
สองคน
แสดงว่าเสียค่าเสียค่าที่พักเท่าไหร่
สองพัน
สองพัน
สองพัน เสียค่าที่พักสองพัน เราออกเท่าไหร่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราออกเท่าไหร่
เราห้าร้อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุวรรณสาจันโซฟ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายสุการใช่ไหมครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลสาบโซกาห้วยระเซยโดยตั้งอยู่ที่ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณสุพรรณษา
วันนี้เรามาศึกษาโปรแกรมของแพแต่ละหลังในการใช้จ่ายค่ะ ซึ่งเราจะเอาโปรแกรมนี้ไปเสนอให้ลูกค้าค่ะ ตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
นี้สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนาที
ไปกันเลย
ไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เพไวท์เฮาส์ เอ่อ ถ้ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาสี่คนจะมีโปรโมชั่นยังไงครับ
ครับ ขอบคุณครับ สำหรับแพไวท์เฮาส์นะครับที่ห้วยระไซเนี่ยนะแพเกือบทุกหลังนะครับจะเป็นชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ช่วง low season เนี่ย สามชั่วโมงจะสี่ร้อยบาท และสี่ชั่วโมงห้าร้อยบาทครับอย่างเช่นฝรั่งมาสี่ท่านใช่ไหมครับ
ครับ
มาสี่ท่านแต่ว่าแพหนึ่งหลังแพหนึ่งหลังจะรับได้สิบห้าท่านนั่นเลยครับถ้ามาสี่สี่ท่านก็นั่งหลังใหญ่นะครับหรือว่านั่งหลังเล็กก็ได้ครับหลังเล็กชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทของผมจะมีสองขนาดมีทั้งราคาหนึ่งร้อยบาทและราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ ในส่วนอาหารมีเมนูตามสั่งหรือยังไงครับ
ครับสำหรับเมนูอาหารนั้นแต่ละร้านนั้นจะไม่เหมือนกันและราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับในส่วนของร้านของผมนั้นจะมีเมนูอาหารเป็นอาหารตามสั่งครับทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นอาหารจานเดียวก็ได้นะครับ สำหรับเพจผมเนี่ยจะมีราคาบ่งบอกให้รู้ให้ชัดเจนนะครับว่าราคาแบบไหนอะไรยังไงครับจะได้เป็น เป็นความเป็นธรรมต่อผู้บริโภค ส่วนแพผมนั้นผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการห่ออาหารมาเท่าไหร่นะครับลูกค้าไหนห่อโค้กห่อน้ำแข็งห่ออาหารอะไรมาเอามาเองได้หมดเลยนะครับสำหรับแพผมนะครับแต่แพอื่นนั้นไม่เหมือนกันนะครับแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันครับ
Today I am going to present a tower five four Jong at the Thailand Family Surya Restaurant Skill Fish Set four hundred baht Sweet Drink Set one hundred fifty baht Seafood ส้มตำ Set four hundred baht Is the key customer 감사합니다.
ให้เลือกว่า เราจะเลือกแพของใครกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งเลือกแพใคร
ปันทิตา
แพปันธิตา อาสรุปเป็นแพ แพปันธิตาอันนี้คือใบปลิวที่เพื่อนออกแบบมาสวยไหม สวย เป็นตัวแทนห้องได้ไหมสีฟ้า สวยไหม
สวย
อ่าเพื่อนเลือกเป็นโรงแรมมาติน่าแล้วก็เป็นแพของปันธิตาเป็นยังไงรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์ไหมค่าโรงแรม ค่าโรงแรมเพื่อนคืนละเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทอะไรอีกค่าอาหารเพื่อนว่ายังไงบ้างมีอะไรบ้างเมนูร้านอาหารนั้น
เป็นปลาเผา
อาเซตปลาเผา
เป็นน้ำหวาน
เซตน้ำน้ำหวานอะไรอีก ซีฟู้ดส้มตำอันนี้คือทีเด็ดของแพเราเลยใช่ไหม อ่าโอเคดังนั้นก็จะเป็นอันนี้ใบปลิวของกลุ่มเราทีนี้ เดี๋ยวครูจะมีงานเดี่ยวให้เราทำงานเดี่ยวก็ลักษณะแบบนี้ งานเดี่ยวก็มีลักษณะแบบนี้ เพียงแต่ว่าจำนวนคนจะแตกต่างกันออกไปคล้ายประมาณนี้เลยเลือกโรงแรมในจังหวัดสุรินทร์ทีนี้แพเราก็ได้ไปศึกษามาเยอะแล้ว สามารถเลือกก็ได้ว่าแพไหน ตามที่เรามีข้อมูลที่เราเคยลงไป หรือจะไปศึกษาเพิ่มเติมนอกชั้นเรียนก็ได้กลุ่มหรืองานเดี่ยว งานเดี่ยวลอกกันได้ไหม ถ้าลอกกันถามว่าครูรู้ไหม โรงแรมห้ามซ้ำโรงแรมในจังหวัดสุรินทร์เยอะไหม ไม่เยอะหรอ ไม่เยอะหรอ ถ้าไปต่างจังหวัดนะถ้าลูกค้าไปก็ไม่ได้ว่านะเอาไปต่างจังหวัดใกล้ๆนี้ก็ได้ใกล้ๆเราจังหวัดอะไร บุรีรัมย์ฝั่งนู้นเป็นอะไรศรีสะเกษได้อันนี้ก็คือเป็นการนำความรู้เรื่องอะไรมาใช้ อสมการมาประยุกต์ใช้กับแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นเราคือ อ่างเก็บน้ำห้วยระไซไปบ่อยไหมช่วงนี้ หรือถ้ามีเวลาก็ไปท่องเที่ยวช่วงไหนนักท่องเที่ยวจะเยอะ หน้าร้อน หน้าร้อนเทศกาลเราสามารถเขาเรียกอะไรเราเราสามารถ walk in มาได้อย่างเดียวหรอโทรติดต่อจองแพได้ไหม ได้ หาได้จากไหนอะข้อมูลอะ เขามีเพจ Facebook ใช่ไหม search ไปว่าอะไร อ่างเก็บน้ำห้วยระไซก็ได้ทะเลสาบซอกกราวบอกอ่างเก็บน้ำห้วยระไซก็ได้เหมือนกันใช่ไหมอ๋อโอเคอันนั้นสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วก็นำมาเขียนลงในใบงานให้มันเรียบร้อยแล้วก็ส่งในคาบหน้าสำหรับวันนี้หัวหน้าบอก
สำหรับปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การพานักเรียนไปเรียนรู้นอกสถานที่ ควบคุมเวลาได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากนักเรียนรู้สึกตื่นเต้น อยากศึกษาแหล่งเรียนรู้นาน ๆ ทำให้ใช้เวลากับแหล่งเรียนรู้ภายนอกเกินกว่าเวลาที่ระบุไว้ สอง เนื่องจากครูผู้สอนเป็นครูที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ การให้นักเรียนนำเสนอชิ้นงานเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควร แนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง เพิ่มระยะเวลาในการจัดการเรียนรู้ จาก สาม ชั่วโมง เป็น สี่ ชั่วโมง เพื่อให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ สอง หลังจากนักเรียนทำชิ้นงานเสร็จ ให้นักเรียนนำไปตรวจสอบความถูกต้องกับครูชาวต่างชาติ ก่อนที่จะมีการนำเสนอหน้าชั้นเรียน